สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS PODCAST สรุปข่าวเด่นประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อดีตประธานาธิบดีของรัสเซียนายดิมิทรี เมดเวเดฟ กล่าวว่าการคว่ำบาตรและการยึดทรัพย์สินที่สหรัฐและพันธมิตรยุโรปได้กระทำถือว่าเป็นการแสดงออกที่ก้าวร้าวและเป็นเหตุผลที่เพียงพอสำหรับรัสเซียที่จะประกาศสงคราม เมดเวเดฟซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียกล่าวที่ฟอรัมกฎหมายระหว่างประเทศ จัดที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ว่าเขาเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายจากการฝึกอบรม เขากล่าวถึงความขัดแย้งในปัจจุบันระหว่างกฎหมายระหว่างประเทศ และระเบียบโลกที่อิงกฎเกณฑ์ ทางสหรัฐอเมริกามักอ้างนะครับว่าประเทศต่างๆทั้งหลายที่ดำเนินนโยบายขัดกับระเบียบโลกที่อิงกฎเกณฑ์หรือภาษาอังกฤษใช้ว่า rules based world order ถือว่านะครับประเทศนั้นเป็นมีการกระทำที่ขัดผลประโยชน์ของสหรัฐ เมดเวเดฟกล่าวว่าการยึดและริบทรัพย์สินของรัฐอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำที่ก้าวร้าวและอาจถือเป็นเหตุอันควรในการประกาศสงคราม นี่คือท่าทีล่าสุดของเมดเวเดฟซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นโฆษกของรัฐบาลรัสเซียที่ไม่เป็นทางการ เขามักนะครับออกมาแสดงความเห็นในเรื่องราวต่างๆทั้งหลายเพื่อที่แสดงจุดยืนของทางด้านรัสเซียที่ไม่เป็นทางการแต่เนื่องจากว่าเขาเคยเป็นถึงอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียและปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานของสภาความมั่นคงจึงยังคงมีอิทธิพลอย่างมากเลยทีเดียวในการดำเนินนโยบายต่างๆนะครับของทางด้านรัสเซียหลังจากที่รัสเซียมีการบุกโจมตียูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง สหรัฐอเมริกายุโรปและพันธมิตรได้ทำการยึดทรัพย์สินหรือว่าเงิน reserve ของรัสเซียไปประมาณ สามแสน กว่าล้านขณะนี้ทั้งสหรัฐอเมริกาและยุโรปกำลังถกเถียงกันอยู่ว่าทรัพย์สินนี้ สามแสน กว่าล้านจะยึดไปเลยโดยจะเอาเงินนี้นะครับไปช่วยยูเครนในการฟื้นฟูประเทศหรือว่าในการทำสงครามกับทางด้านรัสเซียแต่ไปมานะครับตกลงกันเพียงแต่ว่าให้ใช้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยของเงิน reserve นี้ของรัสเซีย สามแสน กว่าล้านนะครับ ซึ่งมี รายได้หรือว่าผลตอบแทนประมาณ สามพันถึงสี่พัน ล้าน ต่อปีนะครับแล้วใช้ ดอกเบี้ยนี้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการกู้ยืมเงินเพื่อที่จะช่วย ยูเครน ตามข้อมูลของเมดเวเดฟนะครับการกระทำนี้ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายทั้งระหว่างประเทศและในประเทศของรัสเซียโดยสิ้นเชิงเพราะว่าทรัพย์สินของรัฐบาลรัสเซียนั้นได้รับความคุ้มครองจากอำนาจอธิปไตยนะครับในขณะเดียวกัน เขายังบอกว่าการที่ทาง ศาล คดีอาญาระหว่างประเทศ ที่มีการ กำหนดนะครับว่าอาจจะต้องการที่จะ จัดการ กับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและล่าสุดนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเซอร์เกย์ชอยกูและเสนาธิการใหญ่นะครับวาเรลีเกราซิมอฟนะครับในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่ารัสเซียเองไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมาย ระหว่างประเทศนี้ของ ไอ ซี ซี หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศที่อยู่ภายใต้การควบคุมของทางด้าน ยู เอ็น นะครับ ข่าวต่อไปที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการก่อการรัฐประหาร ของโบลิเวียที่ล้มเหลว ใน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาโดยสหรัฐอาจจะมีความเกี่ยวข้องนะครับในการก่อการรัฐประหารในครั้งนี้ ผู้ที่นำเรื่องราวนี้ออกมาเปิดเผยก็คือนายแลรี่จอห์นสันอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของ ซี ไอ เอ และอดีตเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อสปุตนิก ของรัสเซียนะครับว่าความพยายามการก่อการรัฐประหารที่ล้มเหลวในโบลิเวีย ในวันพุธที่ผ่านมาน่าจะเป็น ผลจากการที่ประธานาธิบดีลุยส์อาเซ ของโบลิเวียนะครับไปปรากฏตัวในการประชุมเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อต้นเดือนนี้โดยที่เขาถูกวางบทบาทให้โดดเด่นนะครับในการพูดคุยเจรจากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งแน่นอนนะครับน่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับทางด้านสหรัฐนอกจากนี้เองโบลิเวียยังได้แสดงเจตจำนง ว่าต้องการที่จะสมัครเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่ม บริกส์ ซึ่งเป็นองค์กรที่นำโดยรัสเซียและจีนที่ต้องการสร้างระเบียบการเงินระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่ที่ออกจากระบบดอลลาร์หรือว่าออกจากอิทธิพลนะครับทางด้านการเมืองของกลุ่ม จี เจ็ด ล่าสุดประเทศไทย รวมทั้งมาเลเซียนะครับก่อนหน้านี้เวียดนาม ซึ่งเป็นสามประเทศ ใน อาเซียนนะครับ ได้แสดงเจตจำนงเหมือนกันนะครับว่าต้องการที่จะสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่ม บริกส์ และนี่คือหนึ่งในสาเหตุที่สำคัญนะครับที่นายแลร์รี่จอห์นสันเชื่อว่านำไปสู่การที่ทางสหรัฐอเมริกาอาจจะมีส่วนร่วม ในความพยายามที่จะโค่นล้ม อำนาจของ รัฐบาลปัจจุบันของโบลิเวีย นำโดยลุยส์อาเซ โดยที่ก่อนหน้านี้ทางบราซิลนะซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดนะครับใน ลาตินอเมริกา ก็ได้เป็น ประเทศผู้ก่อตั้งกลุ่ม บริกส์ ไปแล้วแต่นายลารีจอห์นสันมองว่าความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจนะครับของลาตินอเมริกา อาจหรือว่าทางด้านการเมืองนะครับอาจจะไม่มีความสำคัญ มากนักนะครับแต่ว่าเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์จะมีความสำคัญมากกว่าภูมิรัฐศาสตร์หมายความถึงอิทธิพลของทางด้านรัสเซียหรือว่าจีนอาจจะเข้าไปมี ผลประโยชน์นะครับในลาตินอเมริกาซึ่งจะขัดนะครับกับผลประโยชน์ของทางด้านสหรัฐอเมริกา ในเรื่องของทางด้านความมั่นคงแต่ความจริงแล้วนะครับโบลิเวีย ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางการปกครองนะครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับโดยทหาร โบลิเวีย ได้มี แรงกดดันนะครับให้ อดีตผู้นำในช่วงนั้นนะครับอีโว โมราเลสนะครับให้ออกจากตำแหน่งและต้องลี้ภัยไปอยู่เม็กซิโก หนึ่งในสาเหตุของการสูญเสียอำนาจของเขามาจากการที่เขาให้สัมปทานเหมืองแร่ลิเธียมให้บริษัทจีน โบลิเวีย อาร์เจนตินาและชิลีนะครับเป็น สามประเทศที่มีพื้นที่ร่วมกันที่เป็นแหล่งแร่ลิเธียมนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกลิเธียมเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการนำมาสร้างแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ก่อนหน้านี้โบลิเวียนะครับให้สัมปทานเหมืองแร่ลิเธียมให้กับบริษัทจีนและนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้อีโว โมราเลสถูก กดดันนะครับให้ออกจาก ตำแหน่ง ข่าวต่อไปนะครับก็คือเรื่องของเงินเยนนะครับที่กลายเป็นเงินร้อนไปแล้ว หลังจากที่ธนาคารกลางของญี่ปุ่น หรือ Bank of Japan นะครับชื่อย่อว่า บี โอ เจ ใช้นโยบายการเงินที่บ้าคลั่งมาเป็นเวลา ช้านานนะครับ ใน ช่วง วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเงินเยนร่วงไปสู่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด เยนต่อดอลลาร์ซึ่งถือว่าเป็นค่าเงินที่อ่อนค่ามากที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก เลยทีเดียว แม้ว่าทางการญี่ปุ่นจะต้องเผชิญปัญหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับรวมถึงแรงกดดันต่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและหัวหน้าฝ่ายสกุลเงินนายมาซา โตะ คันดะ ที่ ผ่านมานะครับได้มีการ แทรกแซงนะครับในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะสกัดไม่ให้เงินเยนอ่อนค่าลงเกินเหตุ ถ้าเราไปดูตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันนี้ค่าเงินเยน ดิ่งลงไปแล้ว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ส่วนถ้าหากว่าดูตั้งแต่เดือนมกราคม สองพัน สิบสอง นะครับ ค่าเงินเยน ก็ร่วงลงไปแล้วถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ นี่คือ เหตุการณ์หรือว่าการเคลื่อนไหวที่สำคัญนะครับของสกุลเงินเยนซึ่งมีอาการที่ร่อแร่เป็นอย่างมากเนื่องจากว่าถ้าหากว่าค่าเงินยังคงตกไปต่อเนื่องอย่างนี้จะมีผลกระทบ อย่างรุนแรงต่อ เศรษฐกิจมหภาคของทางด้าน ญี่ปุ่นเนื่องจากว่าญี่ปุ่นเองยังคงต้อง นำเข้าสินค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุดิบนะครับในการผลิตรวมทั้ง เชื้อเพลิง ในการขับเคลื่อน เศรษฐกิจ ญี่ปุ่นกำลังจะเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อนะครับเหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้วหรือว่าทั่วโลกซึ่งตอนนี้เข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพงหรือว่ายุคของเงินเฟ้อ ทำให้ธนาคารกลางของสหรัฐต้อง กำหนดอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงนะครับ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่นะครับยังคงอยู่ที่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมามีการเปลี่ยนนโยบายจากอัตราดอกเบี้ยติดลบนะครับ มาขึ้นมาเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตามระบบการเงินของญี่ปุ่นอ่อนไหวมากนะครับกับอัตราดอกเบี้ยที่จำเป็นนะครับที่จะต้องสูงขึ้นเนื่องจากว่ามีการทำ carry trade นะครับทั้งระบบเลยทีเดียวนะครับยี่สิบล้านล้าน เหรียญนะครับนี่คือปริมาณการทำ carry trade ที่มหาศาล โดยหน่วยงานรัฐโดย บริษัทของญี่ปุ่นนะครับเนื่องจากว่าดอกเบี้ยญี่ปุ่นต่ำก็มีการกู้ยืมเงินเยนแล้วก็ไปลงทุนในทรัพย์สินที่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเช่นทรัพย์สินของ ยู เอส ดอลลาร์ แต่ว่าพอ อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นก็เลยทำให้นะครับ portfolio ของการทำ carry trade นั้นตอนนี้มีปัญหาแต่ว่าดอกเบี้ยญี่ปุ่นสูงขึ้นก็อาจจะทำให้ สถานการณ์ ทางด้านการเงินของญี่ปุ่นนี้มีปัญหา ก็ได้นะครับ ก็ต้องดูว่าญี่ปุ่นจะต้องมีการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินอย่างไรคงเลี่ยงไม่พ้นนะครับที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะ ประการแรกสกัดเงินเฟ้อประการที่สองนะครับปกป้องค่าเงินเยนถ้าหากว่าตลาดมองว่า ธนาคารกลางของญี่ปุ่น Bank of Japan ไม่มีท่าทีนะครับที่จะปกป้องค่าเงินเยนค่าเงินเยนก็จะอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งอาจจะนำไปสู่การสูญเสียความมั่นใจ ในค่าเงินเยนซึ่งจะส่งผลกระทบ ต่อระบบการเงินของญี่ปุ่นอย่างมหาศาล ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ มีการเซอร์เวย์ ผู้จัดการ กองทุนนะครับหรือว่าผู้บริหาร ทางด้าน การเงินรวมทั้ง hedge fund ในอเมริกานะครับ โดย State Street Global Advisors นะครับที่ร่วมมือกันกับ World Gold Council พบว่านะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ ที่ปรึกษาทางด้านการเงินในอเมริกาเหนือวางแผนที่จะเพิ่ม การจัดสรรทองคำนะครับในช่วง สิบสอง เดือนถึง สิบแปด เดือนข้างหน้า ส่วนอีก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ รายงานว่า จะยังคงการจัดสรรพอร์ตทองคำเท่าเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ประการใด มีเพียงส่วนน้อยนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามเชื่อว่าจะลดเปอร์เซ็นต์ของทรัพย์สิน ของลูกค้าที่ลงทุนในทองคำลงนะครับการสำรวจ นักลงทุนมืออาชีพในอเมริกาเหนือจำนวน ห้าร้อยยี่สิบห้า ราย ในครั้งนี้นะครับ ให้ผล ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับการคาดการณ์ตลาดนะครับที่ได้รับการอัปเดตนะครับ จาก Josh Milling Stanley หัวหน้านักยุทธศาสตร์ด้านทองคำของ State Street ในการให้สัมภาษณ์กับ Kitco News นะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับนาย Josh Milling Stanley กล่าวว่า เขาได้เพิ่มการคาดการณ์ราคาทองคำในช่วงครึ่งหลังของปีนี้โดยคาดว่าตลาดจะมีการซื้อขาย ใน ช่วงราคาระหว่าง สองพันสองร้อย นะครับถึง สองพันสามร้อย เหรียญต่อออนซ์นะครับ นายมิลลิงสแตนเลย์กล่าวว่ากุญแจสำคัญสู่ศักยภาพของทองคำในระยะสั้น ยังคงเป็นการเชื่อมโยงกับนโยบายการเงินของธนาคารกลาง ของสหรัฐนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ายังคงคงดอกเบี้ยสูงหรือว่าขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะสกัดเงินเฟ้อก็จะทำให้ราคาทองคำ ตกแต่ถ้าหากว่า นักลงทุนมองว่าทองคำยังคงเป็นทรัพย์สินที่ปลอดภัยน่าสนใจ ในโลกที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจหรือว่าความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็จะยังคงทำให้นักลงทุนถือครองทองคำต่อไปนะครับในเวลาเดียวกันแม้ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะมีจุดยืน นโยบายการเงินเชิงรุกซึ่งสนับสนุนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่สูงขึ้นและค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งขึ้นก็ตามนะครับแต่นายมิลลิงสแตนเลย์ตั้งข้อสังเกตว่าการสำรวจแสดงเห็นว่านักลงทุน นะครับยังไม่เต็มใจนะครับที่จะสละการลงทุนในทองคำสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีนะครับติดตามรายการนี้ได้ทุกวันนะครับ รวมทั้ง ข่าวข่าวที่น่าสนใจนะครับ ในเว็บไซต์ IMCTNEWS ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ